วันนี้พ่อครูแบงค์นะครับผมก็ได้มาอยู่ที่ สถานที่แห่งหนึ่งที่มีความขลังและความศักดิ์สิทธิ์มากโดยเฉพาะพ่ออยู่ที่หน้าปู่ทั้งสองพระองค์ท่านนะครับผมนั่นคือปู่ สุโธนาคราชกับปู่สุวรรณนาคราชสองพระองค์ท่านเนี่ยทรงเมตตาและมีบารมียากเหลือเกิน ช่วงนี้เป็นช่วงที่ออกพรรษาแล้วทั้งสองพระองค์หรือพญานาคราชทั้งเก้าตระกูล ได้ทรงออกจากการเจริญจิตภาวนากรรมฐาน สมาธิจากในถ้ำของแต่ละพระองค์ที่ครอบครองอยู่นะครับตอนนี้ได้ออกมาโปรดมวลมนุษย์ทั้งหลายที่ศรัทธาในพระองค์ท่านไม่ว่าจะเป็นญาติ เครือญาติกัลยาณมิตรหรือศิษยานุศิษย์ที่มีความศรัทธาในพระองค์ท่านโดยเฉพาะปู่ศรีสุโธ และปู่สุวรรณนาคราชที่อยู่เบื้องหลังของพ่อณที่นี้ ความที่ท่านเป็นมหาเทพ ของนาคราช นะครับที่ทรงพลานุภาพทรงบารมีอันสูงส่งยิ่งนักซึ่งเรื่องนี้พ่อมีเรื่องเล่า อีกมากมายซึ่งเป็นเรื่องเล่าอันนี้ถ้าใครได้ฟังพ่อและได้ไปปฏิบัติตามที่พ่อบอกแล้วพ่อเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนจะสมความปรารถนา นะครับผม และเดี๋ยวเรามาว่ากันว่าเราควรทำยังไงกราบท่านตรงไหนณวังบาดาลอยู่ที่ใดจุดเริ่มต้นแห่งวังบาดาลเป็นยังไงเรามีเรื่องเล่ามากมายเหลือเกินครับรอดูสักครู่เดี๋ยวพ่อจะเล่าให้ฟังนะครับตามพ่อมาครับผม
โปรเจกต์ใหญ่ที่พ่อ plan งานมาค่อนข้างนานมากๆเลย แล้วพ่อถือว่าเป็นพิธีสำคัญพิธีหนึ่งซึ่ง
ครับ
พ่อเคยทำแล้วสำเร็จผลมากๆอยากให้คุณพ่อกล่าวเกี่ยวกับพิธีนี้แล้วเกี่ยวอะไรกับองค์พ่อปู่ศรีสุทโธ
ครับ
นาคราชและองค์พ่อปู่สุวรรณนาคราชคะ
คือสองพระองค์นี้ลูกนะคือเดิมทีเนี่ยพ่อไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าจุดกำเนิด เกิดได้อยู่ตรงไหนเริ่มต้น เพิ่นพ่อได้มีโอกาสนะครับไปทำพิธีบำบวงสรวงให้กับคุณกฤษณา เจ้าของรีสอร์ทเล็กฮิลเชียงรายเล็กฮิลรีสอร์ท นะครับก็ได้ไปประทับอยู่ตรงนั้นนะไปเห็นประทับใจอยู่ตรงนั้นว่าเฮ้ยมันแปลกจังเลยตรงนี้ก็เลยถามว่าเออ ทางคุณกฤษณาว่าเออทำไม สองพระองค์ท่านถึงมาอยู่ตรงนี้คือเขาเขาศรัทธามากขนาดที่ว่าเออ ปั้นเป็นรูปพญานาคองค์ปู่ศรีสุโธและปู่สุวรรณนาคราชคู่กันใหญ่มากเลยกลางสระน้ำซึ่งมันไม่น่าเป็นไปได้เนี่ยรีสอร์ทจะมาเป็นอย่างนี้มันไม่ใช่สถานที่แบบส่วนตัวที่ศรัทธาหรือวัดวาอารามก็ได้ความว่าเออ เมื่อสมัยก่อนตอนที่ตั้งรีสอร์ทขึ้นมาเนี่ย คุณกฤษณาเนี่ยก็ได้รู้จักกับพระรูปหนึ่งก็สนิทสนมกันมาซึ่งเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบองค์หนึ่งเหมือนกัน ก็ได้มาที่ที่รีสอร์ทมามามาโปรด พอมาโปรดปุ๊บพระก็เจริญจิตภาวนาแล้วก็ได้ไปเห็นได้ไปสัมผัสเกิดนิมิตประมาณนั้นนะฮะอันนี้นี่คุณกฤษณาได้ได้เมตตาเล่าให้พ่อฟังก็มีอยู่ครั้งหนึ่งหลวงพ่อโตเนี่ยใช้คำว่าหลวงพ่อโตคือหรือพระโตเนี่ยนะครับชื่อจริงคือพระสานิตเนี่ยนะครับก็เลยดำลงไปในบ่อน้ำอันนั้นซึ่งมันเป็นบ่อสระใหญ่มากนะครับใหญ่เหมือนบึงอะลูก นะครับดำลงไปปรากฏว่าเป็นถ้ำเป็นโพรงลึกลงไป นะครับก็ก็ก็โผล่ขึ้นมาเหมือนเดิมก็คือไม่กล้าลงไปอีก พอมาอยู่มาวันหนึ่งมาอีกครั้งหนึ่งนะได้รับนิมนต์กิจนิมนต์ก็ไปอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ได้เกิดนิมิตในความฝัน ว่า มีคนมาตามลงไปข้างล่าง ตามไปที่ไอ้ บ่ออันนั้นนะลูกนะซึ่งข้างล่างเนี่ยมันเป็น มันเป็นโพรงคราวนี้ก็เลยไปเพื่อพิสูจน์ท่านก็เลยที่พิสูจน์ว่าปรากฏว่าเออ เป็นถ้ำและปรากฏกายขึ้นมาก็คือองค์ปู่ศรีสุโธกับองค์ปู่สุวรรณนาคราช ปรากฏกายขึ้นมาอย่างงดงามมาก เชิญให้ท่านเข้าไปข้างในท่านไม่ยอมเข้าไปท่านก็คงจะอาจจะกลัวนะฮะถ้าไปแล้วอาจจะออกมาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย นะครับท่านก็เลยเล่าประวัติว่าเออ หลวงพี่โตหรือพระโตเนี่ย ได้เป็นเครือวานในบริวารลูกหลานของท่านอยากจะให้เข้าไปดูในมรดกสมบัติ ซึ่งมีเยอะมากหลวงพ่อโตบอกว่าก็เลยแอบมองแค่ตรงนี้แต่ไม่ได้เดินเข้าไปในถ้ำก็บอกว่าระหว่างที่เดินลงไปเนี่ย ท่านพญานาคทั้งสองพระองค์เนี่ยไม่ได้เป็นพญานาคแต่เป็นมานพหนุ่มที่รูปงามมาก ทั้งสองคนเลยนะฮะทั้งสองคนเลยเห็นเป็นทั้งสองคนเป็นมนุษย์หนุ่มรูปงามสง่างามมากเลยแต่ แต่ ที่รู้ว่านี่องค์นี้คือศรีสุโธองค์นี้คือปู่สุวรรณนาคราชเพราะว่าจากสายญาณรู้เอง ว่าอันนี้คือองค์นี้อันนี้คือองค์นี้เสร็จแล้วท่านก็ขึ้นมาได้ไม่นานลูก ตอนนี้ท่านมรณะเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็เอิญได้ได้มีโอกาสตอนที่พ่อไปทำพิธีกรรมบำบวงสรวงให้กับคุณกฤษณาเนี่ยที่เชียงรายและครูรีสอร์ทเนี่ยก็ได้เจอกับ พระอาจารย์เสาห้านะฮะซึ่งเป็นเกจิอาจารย์อีกหนึ่งองค์ที่อยู่ณปัจจุบันนี้ก็ได้สนทนาธรรมกับท่านท่านก็พูดเหมือนกับอย่างนี้ว่าโยมโยมรู้ไหมที่โยมมาบวงสรวงครั้งนี้เทวดาเยอะเหลือเกินนาคราชเต็มไปหมดเลย และเผอิญว่าพระอาทิตย์ทรงกรดครูแบงค์ไปบวงสรวงวันที่เป็นโควิดที่แรงๆเลยปรากฏว่าสถานที่แห่งนี้ไม่มีใครติดโควิดแล้วก็แน่นตลอดมันน่ามหัศจรรย์มาก จนครั้งที่สองนะครับครั้งที่สองเมื่อเมื่อสองเดือนที่แล้วที่พ่อไปบวงสรวงอีกเชิญไปอีกแล้วก็เมื่อวันที่สิบห้าแล้วก็เชิญ กราบอาราธนานิมนต์หลวงพ่อพระเสานะครับพระอาจารย์พระเสาห้าเนี่ยขึ้นไปด้วยท่านก็พูดเหมือนกันอีกท่านเมตตาเล่าให้ฟังว่าข้างล่างเนี่ยเป็นบาดาลเป็นที่เข้าออกระหว่างองค์พญานาคทั้งสองพระองค์ที่เข้าออกอยู่ตรงนี้คือปู่ศรีสุโธนาคราชและปู่สุวรรณนาคราชพ่อก็เลยมีความรู้สึกว่าใจมันฝักใฝ่อยู่ตรงนั้นน่ะ เอ๊ะจะทำยังไงดีนะจะช่วยเหลือช่วยเหลือคนลูกศิษย์ลูกหาของเราเอาลูกศิษย์ลูกหาเราก่อนที่ยังทุกข์อยู่ ยังหาทางแก้ไขด้วยเหตุการณ์ทั้งปวงนานาชิตไม่ว่าจะเป็นแก้ไขเหตุการณ์ชีวิตการงานการเงิน นะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเผอิญ ได้ศึกษาว่าเออหลังจากที่ออกพรรษาแล้วเนี่ย พญานาคทั้งเก้าตระกูลเนี่ย ได้ออกจากการจำศีลภาวนา นะได้ออกจากการจำศีลภาวนาพ่อก็เลยเอาวะตั้งใจเลยตั้งจิตอธิษฐานวันที่พ่อไปทำพิธีบำบวงสรวงบ้องไฟพญานาค นะครับที่หนองคายที่อำเภอโพธิ์พิสัย นะแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานปรากฏว่าเป็นดังจริง เป็นดังจริงด้วยจิตสำนึกเพราะสิ่งที่พ่ออธิษฐานไว้พ่อกลับมาถึงบ้านเนี่ยลูกไม่ลูกวันรุ่งขึ้นข่าวมาถึงตัวพ่อเลย พ่อก็เลยมุ่งมั่นเหลือเกินว่า อยากจะพาลูกศิษย์ลูกหากัลยาณมิตรสายยาน องค์นาคราชนะครับลูกให้ไปที่นี่ ฮะให้ไปร่วมพิธีกรรมบำบวงสรวงสรรเสริญคุณงามความดี ร่วมปิติยินดีที่ท่านทั้งสองพระองค์เนี่ยอยู่ในเก้าพระองค์เนี่ยได้บำเพ็ญเพียรตบะ นะครับตลอดการเข้าพรรษา ตลอดการพรรษาเลยก็ว่าได้นะลูกนะ ในพิธีวันนั้นน่ะ เราก็จะมีโดยการให้ถือศีลแต่การปฏิบัติศีลธรรมของเราได้แบบเบาๆนะไม่ได้เข้มงวดนะแต่ทุกคนต้องถือศีลห้า นะครับโดยมีเราเราได้ได้ได้รับเกียรติได้รับโอกาสจากทางคุณแม่ชีนะจ๊ะให้ไปมาช่วยทางด้านนี้ส่วนพ่อตอนเย็นเนี่ยพ่อจะทำพิธีกรรมบำบวงสรวงนะครับ เบิกทรัพย์พญานาคราช นะครับตามเจตนาที่ พระโตหรือพี่โตเนี่ยได้เห็นว่าตรงนั้นน่ะมีสมบัติมากมายเหลือเกินโอ้โหแบบเพชรนินจินดากองใหญ่โตมากเลยเราก็ขออธิษฐานขอเบิกทรัพย์สมบัติตรงนั้นลูกนะเราคงไม่ดำไปขุดแต่ความหมายที่เราไปเบิกธรณีเบิกทรัพย์สมบัติวันนั้นเนี่ยเบิกให้ท่านประทานมาอาจจะประทานให้คนจะสมดังในเรื่องของการงานการเงินและชีวิตครอบครัวนี่ก็ถือว่าเป็นสมบัติอีกชนิดหนึ่งนะพ่อก็เลยบอกตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้ว่าพ่อจะทำก็เลยขออนุญาตทางเจ้าของสถานที่คือคุณกฤษณา ลูกก็ท่านจะอนุญาตให้พ่อทำสำหรับผู้ที่เกิดปีมะโรง นะจ๊ะ ปีมะเสง หรือผู้ที่เกิดวันพุธ นะครับ กับวันอังคาร นะครับซึ่งเป็นวันสายเดียวโดยตรงกับองค์พญานาคราชของปู่ศรีสุโธและปู่สุวรรณนาคราช ควรจะไปไม่ควรขาดส่วนผู้ที่เกิดวันอื่นๆหรือปีอื่นเนี่ย ก็ควรอย่างยิ่ง เพราะเราไม่รู้ว่าชาติไหนเมื่อไหร่เราเคยเป็นบริวารของท่านหรืออยู่ในการดูแลรักษาท่านหรือเปล่าเราถึงได้เกิดมาตรงนี้และได้มาคลิปรวมกันตรงนี้พ่อเชื่อว่ากุศลเกิดลูกไปได้หมดพ่อพูดเลยนะพ่อก็อายุมากแล้วจะเจ็ดสิบแล้วลูก นะปีหน้าก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องอายุแล้วเนี่ย พ่อเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าปีหน้าโอกาสหน้าพ่อจะได้มีโอกาสจัดหรือเปล่าอ่าเห็นไหมลูกพ่อฉะนั้นพ่อเป็นนักฉวยโอกาสในบุญลูก บุญมาผ่านหน้าผ่านตามือพ่อพ่อคว้าออกหมดลูกนะพ่อต้องทำ และพ่อเชื่อว่าเออถ้าทุกคนไม่ได้ไปทริปนี้ พ่อไม่อยากใช้คำว่าเสียใจหรอกลูกนะมันเป็นการตอกย้ำไปเถอะครับอย่าเลยอย่าที่จะไม่ไปอย่าให้อุปสรรคทั้งหลายที่เกิดจากตัวเองที่เขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรกับตัวเองมากีดขวางเราเลยลูกนะไปเหอะมันไม่ใช่ร้ายแรงขนาดนั้นหนูไปหนูบอกว่าเออค่าใช้จ่ายเดินทางอาจจะแพงเกินไปหนูติดต่อกับทางทางที่จัดการเลยอย่างน้องฝนหรือคุณนิลินก็ได้ลองดูว่ามีทางออกแบบไหนแต่เจตนาจริงๆอยากให้ทุกคนไปค่าใช้จ่ายที่หนูเสียมาทั้งหมดเนี่ยนะลูกนะนั่นคือค่าใช้จ่ายที่มาประกอบพิธีกรรมทั้งหมดลูกนะครับงานนี้ทำเองทั้งหมดนะลูกนะไม่มีการบอกบุญว่าทุกคนมาร่วมบุญเป็นไอ้นั่นร่วมบุญเป็นไม่มีเพราะฉะนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์ที่พวกหนูเสียเงินกันมาในเนี้ย ส่วนหนึ่งเอามาจัดเป็นพิธีกรรมสองที่ด้วยกันลูกคือที่วัดร่องเสือเต้นกับที่เชียงรายเลคฮิลรีสอร์ทนะครับหนูไปแล้วหนูจะรู้ว่าคุ้มขนาดไหน คุ้มที่สุดในชีวิตที่ครั้งหนึ่งได้เคยได้มาครั้งหนึ่งได้ลองทำกับชีวิตดูแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่นี้ต่อไปถ้าชีวิตมันจะดีขึ้นก็ไม่ต้องสนใจเลยครับว่ามันมาจากไหนมาจากตัวเราเองทั้งนั้นแล้วลูกเอ้ยอันนั้นถ้าหนูจะไปขอเองจะไปเองวันไหนก็ได้ไปเองเนี่ยคือการไปแต่ละครั้งการทำพิธีบำรุงสงฆ์แต่ละครั้งเนี่ยพ่อมีการวางฤกษ์ยามไว้แล้วลูกมันต้องเปิดต้องมีพิธีการเปิดฤกษ์เปิดยามเปิดแม่ธรณีเปิดให้เป็นสักขีพยานเพื่ออัญเชิญเทพเทวานะครับอัญเชิญนาคราชท่านเสด็จลงมาเป็นประธานร่วมประกอบพิธีกรรมร่วมยินดีไงลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยไปประกอบพิธีเองมันก็ลำบากไปไหว้เองก็ลำบากเพราะสถานที่อย่างเช่นเลคฮิลเชียงรายเลคฮิลรีสอร์ทเนี่ยเป็นสถานที่ส่วนตัวลูกเขาไม่เปิดให้ใคร ซึ่งซึ่งในงานวันนั้นนะลูกนะพ่อตั้งใจแล้วพ่อจะให้ทุกคนที่ไปร่วมงานร่วมทริปครั้งนี้เนี่ยได้จุดทีปจุดประทีปลอยน้ำลูกถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาถวายบารมีแก่ท่านชื่นชมในบารมีแก่ท่านสรรเสริญในบารมีแก่ท่านที่ท่านทั้งสองพระองค์คือปู่ศรีสุโธและปู่สุวรรณนาคราชทรงได้บำเพ็ญเพียรตบะมาอย่างช้านานถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาให้แก่พระองค์ท่านนะลูกนะในวันนั้นคืนนั้นสวยสดงดงามพ่อเชื่อเหลือเกินลูกนะไม่แพ้กระทงสายเลยลูกนะขณะเดียวกันสำหรับผู้ที่ไปวันนั้นพ่อเตรียมขวดให้ทุกคนเขียนรายชื่อที่ขวดไว้ว่า ของใครของใครเป็นขวดน้ำมนต์จันทร์นะครับเป็นการอาบน้ำมนต์อาบน้ำพระจันทร์อยู่บนกลางแสงจันทร์เช่นเดียวกันเพื่อให้เสน่ห์กับตัวเองกลับคืนขึ้นมาให้เป็นที่รักใคร่ของเรามนุษย์และเทวดาทั้งหลายลูกให้เกิดความมีเสน่ห์อ้ออีกนิดหนึ่งสำหรับผู้ที่ไปในวันนั้นเนี่ยเตรียมกระเป๋าสตางค์ไปด้วยนะลูกนะถ้าได้กระเป๋าสตางค์ใหม่ๆได้ยิ่งดีนะครับพ่อขอสีเขียวกับสีทองนะลูกนะถ้าใครมีกระเป๋าสีเขียวและสีทองเนี่ยลูกนะเตรียมไปเลยลูกนะเดี๋ยวพ่อจะมีวิธีการเบิกทรัพย์ นะครับให้เต็มกระเป๋าตลอดเวลาให้ปังตลอดเวลาไม่ให้ขาดสายนะลูกนะยังไงพ่อขอฝากตรงนี้ด้วยนะเมื่อทุกคนได้ดูคลิปแล้วอะไรแล้วถ้าสงสัยอะไรนะติดต่อไปทาง หนูลิลินได้เลยนะลูกนะพ่อขอฝากด้วยนะลูกนะสาธุเจ้าค่ะ